ลุงผู้ว่าเปิดห้องต้อนรับเด็กบึงกาฬสร้างแรงบันดาลใจอยากเป็นผู้ว่าต้องขยันอดทนและซื่อสัตย์ สวัสดีค่ะ หนูดาวเล่าข่าวมาแล้วค่ะ วันนี้ตรงกับวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า วันเสาร์ตรงกับวันเด็กแห่งชาตินะคะ บรรยากาศวันเด็กแห่งชาติที่บึงกาฬคึกคักทีเดียวค่ะ นายพงศักดิ์ ปรีชาวิทย์ ลุงผู้ว่าเปิดห้องทำงานศาลากลางบึงกาฬรับเด็กๆ เนื่องในวันเด็กแห่งชาติ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พร้อมพาชมห้องต่างๆ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กๆ ลุงผู้ว่าบอกว่าถ้าอยากเป็นผู้ว่าต้องขยันอดทนและซื่อสัตย์ค่ะ
เด็กดี หมั่นเพียร เรียนรู้ สู่อนาคต
ไลค์ ท่านผู้ว่าจ้ำม่ำ
หนูดาวเล่าข่าวจากสำนักข่าวบึงกาฬสัมพันธ์ลาไปก่อนสวัสดีเด้อค่ะ